สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องปวีณา Channel by น้องวึงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องวึงสิพาพี่น้องมากินแซลมอนค่ะราดน้ำปลาร้าแซ่บๆเนาะค่ะเนาะเนี่ย สั่งมาแล้วค่ะ2กล่องกล่องละครึ่งโลเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หลายๆหลายพี่น้องเนื้อแน่นๆชิ้นคำใหญ่ๆเลยค่ะ เขาก็จะมาส่งแบบนี้เนาะใส่น้ำแข็งมาให้พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมี น้ำจิ้มมี เขาเอิ้นว่าหยังวาซาบิค่ะ มาให้นำเนาะค่ะเนาะเป็นเซตนี่หัวไชเท้านะคะ เดี๋ยวน้องวึงสิเปิดให้เบิ่งเนื้อข้างในค่ะวาซาบิก็ให้มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งเนื้อข้างในกันเลยค่ะ นะพี่น้องชิ้นใหญ่ๆคำใหญ่ๆสดๆเลยค่ะพี่น้องนี่น้องวึงก็ไปซื้อเครื่องมาว่าจะหั่นยำเนาะค่ะเนาะ ชิ้นหนาๆใหญ่ๆพอคำเลยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจัดใส่จานเนาะค่ะเนาะบัดนี้ เอาออกใส่กล่องจัดใส่จาน น้องวึงก็เตรียมน้ำยำเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยำ ปลาร้าแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ในน้ำยำนี่น้องวึงก็สิใส่เนาะค่ะเนาะก็สิมีปลาร้าปลาแดกเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาชูรสแล้วก็น้ำเชื่อม บีบน้ำมะนาวเนาะค่ะเนาะ โขลกพริกน้องวึงก็โขลกบ่ละเอียดเนาะค่ะเนาะ ปรุงรสตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเลยค่ะบัดนี้ ผักโรยน้องวึงก็สิมีชีฝรั่งหรือว่าผักหอมเปรย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็หอมแขกค่ะพี่น้องค่ะ ผักกินกับก็มีค่ะพี่น้อง ผักสลัดเนาะค่ะเนาะไอ้ผักกรีนโอ๊กอะไรนี่แหละค่ะพี่น้องเอ๊ยน้องวึงก็บ่รู้จักชื่อ ชิ้นหนาคักพี่น้อง น้องวึงก็สิราดน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ราดน้ำปลาแดกแซ่บๆพี่น้อง เฮ็ดนัวๆเนาะค่ะเนาะนัวๆเผ็ดๆต้องกินรสจัดๆค่ะพี่น้องค่ะกินอันนี้ น้องวึงก็สิบ่ได้ถ่ายตอนวิธีทำละเอียดปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ค่อยสะดวกปานใดนี่ค่ะ น้องวึงก็ราดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ใส่ ผักหอมเนาะค่ะเนาะ ผักชีฝรั่งแล้วก็หอมค่ะ ภาพก็สั่นแหน่เด้อพี่น้องถ่ายมือหนึ่งมือหนึ่งเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยจ้าเรียบร้อยแล้ว มาเด้อจ้าบัดนี้กินนำน้องวึงแซ่บๆนำกันเลยค่ะ น้ำลายไหลค่ะพี่น้องเอ๋ยมาๆๆๆแซลมอน ชิ้นใหญ่ๆค่ะปานนั้น สดๆหวานๆค่ะพี่น้องค่ะ ภาพบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ แซ่บคือเก่าพี่น้อง มามาจ้ามาเด้อ ยั่วๆยั่วๆค่ะ แซลมอนราดน้ำปลาร้าราดน้ำปลาแดกนัวๆเนาะค่ะเนาะเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำลายไหลค่ะพี่น้อง มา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 ลงมือนำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ลงมือบาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้น้องวึงก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ฝากไว้แหน่ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องวึงแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า เพื่อแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะว่าน้องวึงสิมีอิหยังแหน่แซ่บๆมาสู่กินหรือว่าพาไปเล่นไปเที่ยวไสเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ